ทำแบบนี้ดึงดูดความซวยและความโชคร้ายเข้ามาง่ายมากค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ ดูเรื่องราวลบๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนอื่นหรือของตัวเองนะคะ ถ้าเรามีอารมณ์หมกมุ่นเกี่ยวกับข่าวลบๆ เรื่องราวลบๆ เราไม่รู้เลยว่าประจุไฟฟ้าในหัวของเรามันกำลังทำปฏิกิริยาและจับเรื่องราวแบบนั้นเข้ามา เราสังเกตไหมคะ เช่น ตอนเช้าสมมติจิ้งจกร้องทักแล้วคุณรู้สึกว่าแม่งซวยแล้ววันนี้กูต้องมีอะไรซวย แล้วปรากฏว่าวันนั้นเป็นวันซวยของคุณทั้งวัน โอ้โห นี่แค่จิ้งจกนะคะ และสิ่งที่คุณสนใจคุณดันไปสนใจเรื่องราวลบๆ โชคร้ายแน่นอน สิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ บางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่เอาเวลาไปนั่งดู เฮ้ย คนนั้นเขาเป็นไร ใครฆ่าเขาตาย เขามีชีวิตยังไง ทำไมเขาถึงโกงอย่างนั้นอย่างนี้ ไปสงสัย ไปตอมเผือกแตกเรื่องของชาวบ้าน ทำไมไม่เอาเวลามาพัฒนาตัวเองล่ะลูก วันนี้ลองเอาตัวเองมาพัฒนาตัวเองสิคะ ถ้าทุกคนคิดแบบนี้ ประเทศเจริญโลกเจริญค่ะ พัฒนาตัวเรา ไม่สงสัยเรื่องของเขา แต่มาพัฒนาตัวเราให้มันดี